ตอนนี้เราเข้ามาในดงไดโนเสาร์ยักษ์แล้วครับโอ้โหดูขนาด
ใหญ่มากคุณพ่อนี่
โอ้โห จับเหรอลูกโอ้โหดู
โอ้โหแสนรักนะคะแสนรักค่ะ
รูปใหญ่เลยนะ
รู้สึกไม่มีความวิ่งหนีนะคะคุณพ่อ
โอ้อาปากมันยาวมากเลยนะ โอ้โห
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ คุณแม่พาน้องซูกัสมาที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ
เย
เย้
้
น้องซูกัสนะคะ ชอบไดโนเสาร์มากๆนะคะคุณพ่อที่บ้านมีประมาณ 4-5 ตัวนะคะคุณแม่จะพามาดูของจริงแล้วก็เท่าของจริงเลยนะคุณพ่อไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรให้น้องซูกัสดูบ้างนะคะ หรือมีสัตว์ต่างๆให้น้องซูกัสดูหรือว่าอย่างอื่นให้น้องซูกัสดูมากมายเลยนะคะน้องซูกัสพร้อมหรือยังคะ
พร้อมยัง
พร้อมยังคะ
พร้อม
นี่คุณพ่อดู
พร้อมก่อน
โดน มาถึงโดนซื้อไป1ตัวโดนตกไป1ตัวเลยนะคะคุณแม่ต้องซื้อให้
พร้อมเปล่า พร้อมไงพร้อมไง
พร้อมยังไงโอเค
พร้อมโอเค
พร้อม โอเค
ลุยกันเล
ไป
ยไป
นี่นะคะ เข้ามาข้างในนะคะคุณพ่อก็เจอป้ายนะคะ
โอ้โหใช่
สวนนงนุช
โอ้โห
โอ้โห คุณพ่อดู
โอ้ชี้โอ้โห
คือจะไปทางนู้นนะคุณพ่อเขาเห็นไดโนเสาร์แต่ไกลเลยนะคะ
ใช่ดูป้ายส่วนตรงนู้นนะครับใหญ่มากเลยเนี่ย เป็นหินนะเอามาเรียงกันนะให้เป็นตัวหนังสือตรงนู้นก็มีพวกรถเต็มเลยนะเนี่ยดูดิ
อ๋อ
เข้าพอปุ๊บเราก็เจอรถเลยเนี่ย
1 2คุณพ่อดูสิ
นี่
คุณยายไปเลี้ยงป่ะคุณยายเอาไปห้อยบ้านเราไหมคะ
นี่เต็มเลย
สวยมากเลยใบเฟยก็สวยแล้วคุณพ่อ
นี่มีรถจี๊ปเนี่ยตั้งหลายคันเนี่ยเขาเป็นรถสะสมนะ
ไม่เอาดอกไม้คุณยายไม่ชอบหรอกชอบรถมากกว่าดูดิ
สวยจังเลยโอ้โหโคตรเท่เลยเนี่ยรถคุณ รถ
เนี่ยคุณพ่อต้องซื้อให้คุณแม่คันหนึ่งนะคะ แบบเนี้ยสีเหลือง
นี่มีรถบ้านด้วยมีรถบ้านด้วยเนี่ยอันนี้มันเหมือนรถกับเหมือนรถลุยหิมะอันเนี้ยเบนซ์ตัวเนี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อ สวยมากเลยนะคะ
ไป ตรงไหนดีเข้านู้นดีกว่า
แล้วห้องไหนคุณพ่อ
โอ้ต้นกระบองเพชรเต็มเลย
ไปดูตะบองเพชรดีกว่าคุณพ่อ
โอ้โห
คุณยายไปดูกระบองเพชรดีกว่าค่ะ
นี่โซนที่หนึ่งนะครับโซนกระบองเพชรนะฮะโอ
ให้ญ่มากเลยนะคะ คุณพ่อ
ใช่นี่เป็นเหมือนโดมกระบองเพชรเลย ดูดิโอ้โห ลูกใหญ่มากเลยนะ
เนี่ยคุณพ่อลองเอานิ้วจิ้มดิมัน
เนี่ย
คมไหมคะของจริงไหมคะ
โอ้ยชิ
ของจริงและของปลอมคุณพ่อ
มมือเลยเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อพ่อของจริงนี่นา
ดูนะอยากจับเลยนะ นี่น้องสกายกำลังเดินสำรวจนะครับโอ้โห
น้องสุกัสดูนี่สิ
นี่มีสวนญี่ปุ่นด้วยนะเล็กๆน่ารักน่ารักนะ
ตาชอบปะคะสุกัสดูนี่ว้ายชนแล้วลูก
ดู ใช่โอ้ยเกือบชน <laughs> นิดเดียว
มัวแต่มองตะเกียงคุณพ่อดูแล้วสิ
โอ้มีสวนญี่ปุ่นด้วยนะเขาจัดออกมาแบบน่ารักน่ารักนะ
คุณพ่อถ้าจะไปตั้งที่บ้านเราคงดีนะคะ
ใช
แบบเนี้ย่
ไปดูตรงอื่นเรากันต่อ
สวยมากเลย กัด อ้าวงอมงอม
อ้าวทิ่มปากนะเนี่ย โอ้ดูข้างหลังนี่เต็มเลยเนี่ยกระบองเพชรล้นๆ
เป็นดงนะคะคุณพ่อสวยมากเลย
จะโดนทรงแต่โซนเนี้ยร้อนมากเลยเขาทำแบบเหมือน ทะเลทราย
เมื่อเราอยู่ทะเลทรายเหรอคุณพ่อ
ใช่ใช่เข้ามาด้านในนะครับเราก็เจอช้างเต็มเลยโอ้โห ดูดินี่เป็นพะเนียดช้างเลยนะฮะดูดิโหดูดิ ด้านข้างๆเราก็เป็นสวนลอยฟ้านะครับโอ้โหดูดิเขาทำสวยมากเลยนะ
สวยมากคุณพ่อ
เต็มเลย นี่ดูช้าง ตัวใหญ่มากเลยน้องๆนี่ มีประมาณ
แต่ละตัวนี่คืออุบอิ่ม
ใช่หลายสิบเชือกเลยนะ
ค่ะใช่
เอาสุดท้ายดูช้างเร็วโอ้โห
ช้าง
ช้างเต็มเลยดูสิ เดินกอดไดโนเสาร์เฉยเลยนะฮะนี่
นะคะคุณแม่จะพาน้องซูกัสนะคะพี่ๆนะคะไปนั่งรถชมสวนเข้าข้างในนะคะแล้วขึ้นรถกันเลยค่ะคุณพ่อ
ไปเลย ไปเลยเข้าไปเลยครับ นี่เราก็ได้นั่งรถแล้วรถติดแล้วนะฮะ
ขึ้นไปเลย คุณพ่อจะไปแล้วค่ะ
รถไปแล้วเอา
อ้าว
รถจะไปแล้
อ้าว
ว นี่พี่ฮาทีวีเขาก็นั่งข้างหน้านะ นี่เราก็นั่งข้างหลัง ตอนนี้รถก็วิ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะคุณพ่อก็จะมีพนักงานบรรยายนะคะคุณพ่อทีมงาน
ตรงนี้ก็เป็นแบบ
ข้างๆเป็นสวนบอนไซอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวนคล้ายๆสวนญี่ปุ่นนะคุณพ่อ
ใช่ ใช่
สวยมากเลยนะคุณพ่อ
ตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปสวนไดโนเสาร์ละ
โอ้คุณพ่อช้างต้อนรับเราค่ะคุณพ่อ
ช้างช้าง ช้างตัว
ทางย้อนประตูใหิญ่อีกครั้งหนึ่งจุดจำหน่ายบัตรแต่ก่อนนะครับ
ส ช้างสิช้างช้างช้าง นี่คุณน้องสุกัสเลยคุณพ่อ
ช้างร้องไงช้างร้องไง
ช้างร้องไงลูกช้างร้องไง
ช้างร้องห้อง
ช้างร้องไง ไม่ใช่ค่ะคุณพ่อแป้นแป้นใช่ไหมคะแล้วก็สวนนงนุชคุณพ่อ
เข้ามาตัวนี้รีสอร์ทของสวนนงนุชนะครับซ้ายมือแบบห้อง VIP 2ท่าน
ลมเย็นมากเลยนะคะพี่ๆ แบบว่าไม่ร้อนเลยนะคะลมเย็นสบาย
2,800บาท นะครับทุกจุดนะครับในสวน
ฝั่งนู้นก็มีวัวด้วยคุณพ่อ
โอ้วัวเต็มเลย
นงนุช รวมผ่านประตู อาหารตอนเช้า
มีฮิปโปด้วยคุณพ่อ
โอ้ก็มี
ฮิปโปโปเตมัส
อ๋อ
ฮิปโปอ้าปาก
นงนุชเราทำเองนะครับ
อันนี้ค่ะเหมือนตรงนั้นเลยค่ะอ้าปาก
เครื่องปั้นดินเผานะครับ
เงี้ยมเงี้ยม ช้างอะไร
ขวามือสวนกระมือก็น้ำตกจำลอง
โอ้โหเหรอคะลูกโอเคค่ะ โอเคค่ะลูกใช่ค่ะ
แรดก็จำได้
สวนนงนุชนะครับ
ลาบลาบพ่อยีราฟยีราฟแรดกับยีราฟนะคะ
ก็พยายาม ที่จะปั้นสัตว์ทุกอย่าง
อ๋อดูสิ
ที่ออกผลครับนั่นแหละครับในประกาศนียนั่นแหละออกก่อนโควิด
ดูนี่เฮ้ยเท้าเท้า ทำไมมันเหมือนรูปอะไรมันอ่ะ
รูปตูดน้องสุกัสนะคุณพ่อเหมือนตูดน้องสุกัสเลยค่ะ
ปีที่แล้วครับ
โอ้ดูดิเหมือนวังโบราณเลยเนี่ยดูดิสวยมาก
หลุดหัวใจ
เอ้า โอ้สวยสวยสวยดูดิ สวยมากเลยนะ
นี่มาดูฝามือครับมะพร้าวทะเลครับที่ผ่าออกสื่อฮะมาได้ใต้ 7 ปีนั่นแหละครับมะพร้าวทะเล
เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นศาลาทองคุณพ่อสวยมากเลย
ว้าวศาลามีแกะเต็มเลย ดูแกะดูแกะสิ
นี่ค่ะ น้องสุกัสกำลังบรรยายให้คุณแม่ฟังนะคะคุณพ่อ
ในจุดนี้มันเป็นเนอร์เซอรี่ถ้าไม่นั่งรถชมวิวก็
ไหนนะคะน้องสุกัสไหนคะ โอเคเหมือนต้นไม้ที่คุณพ่อซื้อไหมคะที่
ห้ามเดินเข้ามา
ไม่เราเคยบอกนี่มันเต้นกระเตี๋ยวชัดๆ
บ้าน ไม่ใช่ค่ะคุณพ่อ
เส้นเล็กน่ากินมากเลยนะ
<laughs> ดูว่าจะกินจะกิน
เนอร์เซอรี่สวน
มาแล้วครับตอนนี้เราก็มาดงไดโนเสาร์แล้ว
จะดูสิ
ดูสิโอ้ย ตัวเลอเลย
อ้ อ้ามด้วยนะคะรู้นะคะ
ตรงนี้ในจุดเดินทั้งนั้นเลยครับศาลาพักผ่อน
ไดโนเสาร์จะมากินเรานะ
ชอบเลยนะ
ครับ สวนป่าบัว
โอ้โห
ก็เดินถ่ายภาพได้หมดครับสวนป่าบัว
โหอ้ำรอเลย
พระอุปคุตเป็นภาพศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับบาดาล
ชอบชอบชอบ โอ้ยดูสิ ฟันแหลมคมเลยนะน่ะดูสิ โอ้ยมีกบแค่ด้วยมีกบแค่ด้วย
นี่ไงนี่ไง
ภูเขาไดโนเสาร์ขวามือนี่แหละนะครับเราปั้นได้
เดี๋ยวแค่อ้าปากไง ว้ายเหม็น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 
237 ฝาพันปั้นเสร็จ 800 กว่าตัว
นี่นี่นี่อุ้ยการดูสิ
ตัวใหญ่จังเลยตัว
นะครับ
นี่ทางนี้
ใหญ่
ว้าว
โอ
ภูเขาไดโน้เสาร์นะคุณพ่อ
ใช่เราเข้าไปในเขตหุบเขาไดโนเสาร์ไดโนเสาร์โอ้ โอ้ เต็มเลยเนี่ย
เต็มเลยค่ะคุณพ่อฝั่งนี้ก็มีนะคะ
ใช่
โอ้นู่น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 
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
นู่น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 
เราสกัดเต้นเต้นใหญ่เลยนะ
ดูสิ
มีตั้งหลายสีเนี่ย
ใช่ค่ะคุณพ่อมีสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินคุณพ่อมีด้วยนะ นู่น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 
นุ่นนุ่นนุ่นโอ้โหนี่ฟันอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้มีตั้งหลายตัวเนี่ยดูสิ
เลข 8 เป็นเลขมงคลของจีนนะ
พ่อนี่มันเราอยู่ในดงของหุบเขาไดโนเสาร์นะคะคุณพ่อ
ใช่ชอบเลยนะฮะของโปรดน้องซูกัสเลยนะ
แล้ววนสวนไป
นี่คือไดโนเสาร์ปะเนี่ย
นี่คือคุณพ่อดูสิตัวนี้เล็กไปเลยนะคะคุณพ่อ
ใช่
เล็กกระตึงหนึ่งไปเลยค่ะ
พกมาด้วยตลอดฮะไดโนเสาร์
อุ้ยคุณพัดนกนกนก นกยักษ์
โอ้ยมีนกยักษ์ด้วยนะดู
เดี๋ยวขากลับก็จะจอดตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่จอดเนาะรถนานๆ
ตอนนี้เราเข้ามาใน ป่าหินแล้วนะ
ค่ะคุณพ่อ
ใช่มีแต่หินอย่างเดียว โอ้ดูสิหินเรียงกันสวยมาก
อาบน้ำอยู่ไหมครับตาน้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ยกำลังเล่นน้ำเลย
เห็นเรียงกันแบบว่าธรรมชาติมากเลยคุณพ่อที่เขา
เป็นป่าหินละ
รถยัง
เรียงแบบคล้ายๆธรรมชาติจริงๆนะคะที่เขายกหินมาไว้ตรงนี้คุณพ่อเรียงเป็นตั้งๆเลยนะคะไหนไหนลูก
อันนี้หินทรายนำมาจากอำเภอนาดีปราจีนบุรีนั่นเองครับรถ
อุ้ยหมาป่าหมาป่าน้องสกัด
ทำไงทำไง
น้องสกัดเห็นหมาป่านะฮะเต็มเลยโอ
กัด้กินเลยกัดกินอยู่ให้สกัดกินแล้วคุณพ่อดูสิ
ย เขี้ยวยาวด้วยอ้าปากไปเลยเลย อ้าปากไปเลยนะ
อ้าปากไงคะลูกเมื่อกี้ไม่มีแต่ว่าอันนี้เห็นปากคุณพ่อเมื่อเช้าแปรงฟันหรือเปล่าน้องสุกัส
มองตามนะฮะ
นี่ค่ะคุณพ่อเรามาถึงสวนกระบองเพชร2แล้วนะคะซึ่งเป็นดงของไดโนเสาร์เยอะมากเลยนะคุณพ่อ
ใช่ดูสิโอ้โหอ้าปากเชียว
เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องสุกัสลงตรงนี้แล้วก็วิ่งไปไดโนเสาร์กินนะคะคุณพ่อเอาตัวไหนเลยคะคุณกัส
ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาโอ้น้องสกัดโอ้ยตัวใหญ่เริ่มเลยนะกลัวปะน่ะ
โอ้
นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาตัวไหนกลับบ้านคะลูกชี้เลย
ตัวนี้มัน
ให้คุณพ่อจ่ายนะคะให้คุณพ่อซื้อให้นะคะ
ดูข้างในมีเพียบเลยนะครับน้องๆโอ้โหดูดิ
โอ้โหหนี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 
กลัวนะแต่คุณแม่พาดูเลยครับช่วงน้องๆ
น้องสุกัสดูตัวนี้นะคะ
คุณมือลูกไปดูใกล้
กัสดูตัวนี้สิ
คุณมือลูกไป
กัดอะไรคะกัดอะไรคะ
โอ้
ไหนคะ
ตัวอะไรเนี่ย โอ้มีฟันด้วยเนี่ยดูดิ
ชื่อไททาโนโฟเนียสนะคะคุณพ่อโฟเนียส
จับจับจับ <laughs> รูปใหญ่เลยนะไม่กลัวดูดิ
ไม่กลัวโหมันลูกเป็นหมาแล้วคุณพ่อหมาที่บ้านก็ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยดูตัวนี้อาปากเนี่ยดูดิ
ไม่มีความวิ่งหนีนะคะคุณพ่อ
โอ้อาปากกันยาวมากเลยนะ โอ้โหโอ้อ้ายน้องสุกัสกลัวนะถอยหลังด้วยนะ ตัวนี้มันน่า
ตั้งหลักก่อนค่ะคุณพ่อ
ตั้งหลักก่อนแล้วก็จับนะฮะนี่
โอ้ลูกเหมือนว่าสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคุณพ่อ
ใช่อันนี้ตรงนี้ดูตรงนู้นมีหลายตัวเลยเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะดูดิ
สุกัสทางนี้ไงคะสุกัส คุณพ่อเหมือนกิ้งก่าเลยค่ะ
ใช่ เขาปั้นไว้เยอะมากเลย นี่เนี่ยตัวนี้ตัวคือตัวร้ายเนี่ยตัวเนี้ยพ่อจำได้
ไหนคุณพ่อ
นะครับดูนี่ตัวนี้เหมือนนกเลยดูดิ เนี่ย ตัวนี้เหมือนนกเลยนะ
เหมือนไก่อะคุณพ่อไก่ผสมนกนะคะเหมือนกิ้งก่าผสมนกมากกว่า
ใช่เหมือน <laughs> มีปีกแล้วก็มีขานะโอ้ตีตัวเล็กด้วยนะนี่ตัวเล็กเข้าน้องสุกัสเลยนะนี่น้องสุกัสก็จะจับนะ จับเหรอลูกโอ้โหดู
โอ้โหโหแสนรักนะคะแสนรักค่ะ
รูปใหญ่เลยนะ
รู้สึกว่ารักทุกตัวนะคุณพ่อ
ใช่ชอบทุกตัวนะ
เราไม่ไหวนะคะคุณ
ดูเขาจับทุกตัวเลยนะ ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลยนะ
แบบ
ดูหน้าตานะที่เขาปั้นเหมือนมากนะ ดูจับมือด้วยจับมือด้วยตัวนี้มันเหมือนแรดนะตัวนี้
ค่ะคุณพ่อ
ยูทาซอรัสท็อปนะ
โอ้โหโหโหรักทุกตัวนะคะคุณพ่อ
เอ๊ดูนี่ตัวใหญ่มาก
ให้คุณฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะคุณพ่อ
โอ้ตัวนั้นใหญ่จังเลยนะ อุ้ย
ไหนคะ
นู่นน่ะเดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์คอยาวดีกว่าคอยาวๆตรงนู้น
ตรงไหนคะ สุกัสทางนี้ค่ะ
มาเร็วดูไดโนเสาร์คอยาวดีกว่าเร็วลูกเราเจอไข่ไดโนเสาร์ยักษ์นะครับโอ้โห
คะ
ดูสินี่คือแม่มันนะฮะตัวใหญ่มาเริ่มเลยนะฮะนี่คือไข่นะฮะ แล้วก็มีนกด้วยกำลังอ้าปากอยู่เนี่ยแม่กำลังเอาน้องซูกัสเข้าไปถ่ายกับไข่ไดโนเสาร์นะครับโอ้โห
เราแตกเป็นไข่น้องสุกัสกับคุณแม่นั่นเอ
น้องสาวร้อง
งแต่สาวร้องไงสาวร้องไงร้องร้องร้องอ้าวคุณพ่อมดยักษ์
โอ้โหมดยักษ์ด้วยนะเนี่ยดูสิน้องซูกัส
คุณพ่อดูสิ
โอ้โหดูดิสองตัวนี้กำลังสู้กันเลยเนี่ย
อันนี้มันเท่ากับสมัยก่อนจริงๆนะคุณพ่อ
ดูดิมันกำลังสู้กันเนี่ยตัวแรกกับตัวเนี้ย
คุณพ่อน่ากลัวมากเลยอ่ะถ้าเราอยู่จะทำไงคุณพ่อ
โอ้โห โอ้ยน้องซูกัสยืนบอมมดนะฮะ มดตัวใหญ่มากเลยดูสิ
งง
เต็มเลยนะมดยักษ์นะนี่ถ้ามดตัวขนาดนี้เราคงโดนกินแน่เลยน้องซูกัสไปเร็วดูตัวนี้ดิเขายาวมากเลยเนี่ยน้องซูกัส โอ้โห โอ้ยขาวยาวมากเลยนะครับเหมือนช้างเลย โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่นะเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับมีทำไซส์เท่าของจริงเลยนะฮะ โอ้ดูตัวนี้น้องสกัดดู มีหลายพันมากเลยนะ ตัวนี้ก็คอยาวๆนะเล็บยาวด้วยนะฮะ โอ้นั่นก็ใหญ่มากเลยนะคอแดงอ่ะ
มันเริ่มเลยคุณพ่อดูสิ
ใช่ เดี๋ยวมันมีใหญ่กว่านี้ตอนนี้เราเข้ามาในดงไดโนเสาร์ยักษ์แล้วครับโอ้โหดูขนาด
ใหญ่มากคุณพ่อนี่เท่าขนาดจริงเลยนะคะคุณพ่อ
โอ้โห ใช่เท่ากับ
ดูสิ
ตึกแบบ 3-4 ชั้นนะ
ประมาณสี่ ห้าชั้นนะคุณพ่อดูสิ
โอ้โหใหญ่มากเลย โอ้โห
โอ้โห
สกัดดูสิ
เราเป็นตัวมดไปเลยนะคุณพ่อเราเหมือนมดเลยนะคะ
ใช่ ใหญ่มากเลยนะฮะดูเขาปั้น
แสดงว่าสมัยก่อนเราได้ขนาดนี้นะคุณพ่อ อันนี้ตัวกินพืชป่ะคะ
ใช่กินพืชนะฮะ
แล้วเราจะหนียังไงอะคุณพ่อถ้าแมสของจริง
โอ้ คนเหยียบครับนี่ดูขา ขาก็ใหญ่แล้วนะ
<laughs> หาเป็นตันแล้วคุณพ่อ
มีหลายพันมากนะ
น้องสุกัสละลานตามากคุณพ่อ
โอ้ย ยิ่งตรงนี้นะ
คุณพ่อคะตรงนี้เป็นดงไดโนเสาร์เลยนะคะคุณพ่อดูสิน้องสกัดจับอะไรเนี่ยจับทุกอัน
ใช่ดู <laughs> จับเลยฮะ
คือทุกตัวคือน้องสุกัสจับหมดเลยคุณพ่อ
ใช่เป็นการ shake hand ฮะ
อันนี้หน้าเหมือนคุณพ่อนะคะเวลาคิดงานนะคะเหมือนมากเลยนะคะ
เอาเลยน้องกันดูดูมีหลายตัวโอ้โห
อุ้ยไข่ไข่ไข่
โอ้ยระวังไข่แตกนะ
ไข่แตกอะลูกนั่น
โอ้เคาะใหญ่นะออกมาได้แล้วเอาตัวเราร้องกันน่ะ
นั่น ไม่กลัวนะคุณพ่อไม่กลัวนะคุณแม่กลัวนะคะ
นี่แต่ละตัวตรงนี้ก็ น่ากลัวนะฮะนี่ฟันยาวด้วยนี่อ่ะ โอ้ ดู เต็มเลยนะสองฝั่งโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่นะฮะดูหนาม มีหนองหลังด้วยนะแหลมๆเนี่ย ดูน้องสกัดมองอยู่นะฮะดูน้องสกัดนกยักษ์ ดูสิ โอ้นกยักษ์ยงบนนะ
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงนี่คือเราโดนกินนานแล้วคุณพ่อ
โอ้ยดูที่มีตัวเล็กๆด้วยเนี่ย
โอ้โห
เล็กเขียวๆนะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ว้าวโอ้ยนกยักษ์อ่ะน้องสกัดหนีเร็วเร็วหนีเร็วนกยักษ์มา
ไม่ไม
ดู
่
น้องสกัดวิ่งนะ
ไม่ ไม่
โอ้ดูดิกิ้งก่าแผงคอ โอ้ เร็วเร็วเร็ววิ่งหนีเร็วโอ้ย
โอ้วิ่งอย่างไววิ่งอย่างไวนะคะ
โอ้โหสนุกสนุกนะ
ไอ้สาวเอ้ย
ดูสิมันห่วงไข่นะ
นั่น
มันมีลูกๆมันอยู่ข้างในด้วย
สุกัสตัวอะไรอะไปดูสิคะ มันน้องสุกัสตอนแรกเกิดเลยนะคะคุณพ่อ่
ใช น้องสกัดจะขโมยไข่นะ
จับอีกแล้วค่ะจะจับอีกแล้วค่ะ
เราจะไปขโมยไข่ไดโนเสาร์นะ
จะจับอีกแล้วค่ะ
ให้มันกัดเอาเฮ้ย
จับอีกแล้วค่ะจับทุกตัวจับทุกตัว
โอ้ ไทแรนโนซอรัสเล็กนั่นเองโอ้โห
โอ้มันเริ่มเลยคุณพ่อเหมือนรถ10 ล้อเลยคุณพ่อ
ใหญ่กว่าช้างอีกอ่ะ
โอ้คุณพ่อดูดงนั้นสิ
โอ้
ใหญ่มาก
ใช่นี่เป็นศัตรูคู่ปรับของทีเล็กนะฮะ
หรอคุณพ่อ
ที่น้องสกัดอุ้มมา
ใช่ค่ะคุณพ่ออ๋อตอนนี้นี่เองนะคะ
ก็คือ นี่ครับทีเล็กนะครับใหญ่มากนะคุณพ่อมาถ่ายในปากเลยนะ โอ้โห ใหญ่มากฮะไม่น่าเชื่อมีไดโนเสาร์แบบแต่งหน้าด้วยนะทาเนี่ยมาคาร่าด้วยนะสีฟ้า
เนื้อเสารักสวยรักงามอ่ะคุณพ่อ
เหมือนน้องสกัดเลยนะฮะตรงนี้เป็นสะพานแขวนนะครับนี่ดูดิมีม้าลายเต็มเลยนะครับนี่
นี่นะคะคุณพ่อเป็นสะพานข้ามนะคะ มาลายต้อนรับเรานะคุณพ่อ่
ใช ม้าลาย ม้าลายอะม้าลาย ม้าลายฮะ
ม้าลายค่ะ
นี่สะพานฮะน้องสกัดเดินข้าม สะพานแขวนนะครับนี่นกฟลามิงโก้เต็มเลยแม่ดูดิ นี่นกฟลามิงโก้สีชมพูโอ้ฟลามิงโก้สีแดงเต็มเลย เป็นดงเลยนะนี่แล้วก็มีไดโนเสาร์กับเสือขาวนะต้อนรับเต็มเลยนะ โอ้เราสกัดชี้เลยนะ
คุณแม่อ้วกก่อนนะคะกว่าจะถึงต้นปลายทางคุณพ่อ
เวียนหัวมันโยกนะ ว้าวถึงแล้วโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโอ้ดูดิไดโนเสาร์ พอเจอครับสีม่วงนะตัวนี้โอ้โห แขนมันเล็กมากเลยนะใช่มีเสือขาวด้วยเนี่ยเสือขาวห้อง
ห้
เสือร้องไง
อง
ห้อง เห็นของเล่นนะครับโอ้โหดูชอบชอบชอบเลยนะ นี่มาดูรถนะ รถก็มีนะครับตรงนี้ แล้วก็มีเครื่องบินด้วยนะ โอ้โหมีเครื่องบินด้วยนี่ดูหมูหมูหันตูดให้น้องสุกัสนะ ขี่หมูไหมลูกขี่ไหม ขี่บ้างขี่ไหม อ๋อมีรถด้วยนะนี่น้องสุกัสชี้รถนะฮะ โอ้ตรงนี้มีร้านน้ำพุด้วยน้องสุกัสดูร้านน้ำพุแล้ว โอ้สวยมากเลยครับตรงนี้
และก็จบนะคะกับการพาน้องสุกัสเที่ยวสวนนงนุชที่พัทยาค่ะ
ใช
โอ้โหวันนี้สุกัสสนุกมากเลยนะคะ
่
เห็นไดโนเสาร์ที่น้องสุกัสชอบแล้วก็สัตว์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะน้องสุกัสอย่างนี้นะคะคุณพ่อทำเหมือนคุณแม่นะคะทำเหมือนคุณแม่นะคะ
ใช่
และถ้าพี่ๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้น้องซูกัสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย